ครัวคุณเต๋า <laughs> วันนี้เราจะมาสอนพี่เต๋าทำอะไรด
ครั้งีแรกไม่เคยทำเลยเนี่ย
ใช่วันนี้จะทำแกงอะไร
แกง แกงขนุนอ่อน
อันนี้ขนุนอ่อนนะคะเป็นอาหารของของภาคอะไร
กระดูกหมู
เหนือใต้ออกตก
เอ่อ นอสนอส
<laughs> นอตที่แปลว่าใต้โอ้ย
นอส
<laughs> อาหารของภาคเหนือนะคะอ่ะ
เรามีอะไรบ้างส่วนผสม
อ่า อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยว ใช้น้ำพริกน้ำเงี้ยวแทนก็ได้เป็น
อ๋อมีแบบซองนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เป็นซองนี้นะ
เออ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 
แล้วก็มีกระดูกนี่กระดูกหมูอ่อนต้มมาแล้ว
กระดูกหมูอ่อน
แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ชะอม ชะอมแล้วก็นี่ใบชะพูนะคะอ่ะก่อนอื่นเราต้องน้ำซุปเดือดหรือยังสาวดูสิ
ก็ได้แล้วนะพี่ว่า
อ่ะละได้แล้วอ่ะเราแกะซองเลย
แต่ซองด้วย
เราเป็นแม่บ้านยุคใหม่เราต้องนั่งตำน้ำพริกก็ร้อนร้อนนี่ต้อง
อ่ะ
<chuckles> ไก่ค่ะ
อากาศร้อน ใส่นี่เลย ใช้ทำพริกสำเร็จรูปหรือเราจะใช้พริกแกงก็ได้นะพี่เต๋า อ่าพริกแกงแดงอ่ะ
ไม่แต่มันต้องเป็นเหนือพี่ว่าเป็นน้ำน้ำเงี้ยวมันน่าจะเข้ากัน
โอ้ยลองก่อนสูตรเนี้ย สูตรเด็ดต้องทำมาหลายสิบหม้อแล้ว
สัดส่วนนี้แล้วแต่ชอบเลยใช่ไหม
อ่ะ อ่ะใส่เลยใส่หมดเลย
หมดไหม
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย ระวังมือนะคะ ไม่ใช่ที่รัก <laughs> ที่รัก
ที่รักของคนอื่น
ระวังมือนะคะ ค่อยๆระวังนะคะ be careful นิดนึง วันนี้มาบุกครัวพี่เต๋าอย่าเล่นด้วย <laughs> เล่นคนเดียวที่บ้านไม่สนุกว้าย
มันยังไม่ตายไง
<laughs> เดี๋ยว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 มันเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวหรี่ไฟนี้นึงอ่ะเอามาเอามาอีกเอามากี่ห่อเนี่ยสองห่อใส่สองห่อก่อน
อ่าบนฝา ใส่สองห่อเลยนะ หนึ่งห่อด้วยนะ
โอ้ยไฟหอ
ตัวมันง่อยนะห่อเลยนะ
สองห่อเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้นเข้มข้นเต๋าเนี่ยเวลานั่นมาต้องเทใส่กระบวยก่อนว่าถ้าเทพรวดลงไปก็น้ำกระเด็น
เออ มันจะได้กระเด็น ตื่นเต้น
ไม่ใช่เห็นคนสวย
เออ ที่นี่ไม่ค่อยที่นี่ห้ามใส่มันพืชด้วยเหรอ
ใส่น้ำ ใส่นิดนึงเพื่อความแบบดู
มัน
ไม่ใช่น้ำเงี้ยวนะพี่เต๋ามันคือแกงขนุน
อ๋อแต่ว่าน้ำใช่ใช่ใช่
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน ใส่มานิดนึงค่ะ
ใส่ถุงมงถุงมือด้วยโอ้โ
ประมาณ
ใส่ถุงมือเพราะว่าจะได้ดูเป็นอ่ะ
ห ดูสิ
พอไหม
ดูเป็นเชฟอันนี้นะต่อไปเราจะใส่กระดูกหมูนะคะ
ไม่ต้องรอเดือดเลยเหรอ
นี่เดือดแล้วต้องเดือดไว้นะอาใส่ไปเลยนี่ใส่
อ๋อไม่ต้อง
พี่ต้องกระดูกหมูเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไป กระดูกหมูก็ต้ม
ตุ๋น
ต้มธรรมดาต้มน้ำซุป
กับน้ำซุปอ่าใส่เกลือใส่ต้มก่อนต้มมาจากบ้านแล้วก็เลย เอามาแยกอีกที ใส่เกลือต้มให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือต้มประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันจะได้ไปเปื่อยอ่ะต่อไปพี่เต๋าใส่นี่เลย
อ๋อ
ไม่ต้องรอเดือดเลย
มันเดือดแล้วพี่พี่ดู
มันมันอ๋อ
มันเดือดแล้วเราเรา
ได้เลยนะเพราะเราใส่
ใส่อะไรคะขนุน
แล้ว ขนุนอ่อนอันนี้ทำอะไรมาไหม
ใส่ขนุนอ่อน ล้างล้างล้างแล้วก็ต้มค่ะ
อ๋อล้างและต้ม
ต้มมาแล้ว
ต้มอ่าถ้าเราไม่ใช้เราก็ใส่ช่องฟิตไว้ก่อน
แกะล้างและต้ม อ่อน
โอ้ยเออต่อเบาๆก่อน
ค่อยๆคน
อ่าเพราะว่าอันนี้มันยังแข็งอยู่อ่ะพี่เต๋าต้องค่อยๆอย่างนี้สิจ้า
เดี๋ยวต้องหิว
เนี่ยอ่ะใส่ไป
ใส่ไปเรื่อยนะ
อืมใส่ไปเดี๋ยวมันจะล้นหม้อไม่ใช่แล้วหรอก
เฮ้ยเราว่าหม้อเราก็ไม่เล็กมากนะแต่ว่า
อุ้ยกระเด็นอีกแล้ว
อ่ะเรามีผ้ากันเปื้อนนะเกรดเอ
นี่พี่พี่จ๋าต้องบีบน้ำหน่อยเพราะต้องต้มมาใช่ต้มมาเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะออกเยอะ
เอาเหรอ
ต้องต้ม
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตไม่เคย
ก็ลองเดี๋ยวกินแล้วจะติดใจนะคะ
แกงเหนือ
การเติมน้ำไปที่น้ำเอนี่นิดนึงนะคะอยากเติมน้ำนิดนึงรู้สึกน้ำพริกจะชูมากไปนิดนึง
เออ ไอ้เนื้อมันสะอาด
เติมเติม ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ
มะเขือเทศอาจจะใส่มะเขือเทศก่อน
ใส่ก่อนใส่ก่อนแล้ว
อ่าโอเ
แล้วค่อยใส่หม้อ
เดี๋ยว
ค
ใส่มะเขือเทศลงไปอ่าต่อไป <laughs> อยู่ด้านนู้น
มันมีทุกมุมมันมีทุกมุม ไม่เขาพริกแกงยังอยู่นี่นี่เกลี่ยเกลี่ยพริกแกง
โอ้ยตายจะไปเขี่ยไงนะคะมือ เอามาเปลี่ยนหม้อแล้วนะคะนี่ต่อไปอ่ะเติมน้ำยังมันวุ่นวาย <laughs> อุ้ย อ่ะเดี๋ยวต้อง
เออค่อยเหมาะสมหน่อย
อ่ะมาเดี๋ยวต้องจะหั่นในนี่นะมะเขือเทศ
อ่ะต้องมาน้อยต้อง
อ่ะพอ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 
จริงๆมันต้องใส่ดอกงิ้วไหม
โอ้ยมันไม่ใช่แกงไม่มันไม่ใช่น้ำเงี้ยวนี่มันแกงขนุนเนอะ
งิ้วนะ อันนู้นเนอะ
อ่ะใส่มะเขือเทศมาเพิ่มมันให้มันรสชาติเป็นไงพี่เต๋ารู้ป่ะ
เปรี้ยว
เออ
เพิ่มสีด้วยมั้ง
ใช่แล้วก็ไฮไลท์มันอยู่ที่อะไรน้ำปลาร้า
มีมีปลาร้าด้วย
ใช่เราต้องใส่ปลาร้าเราก็ใส่เราเตรียมปลาร้ามา
เดี๋ยวพี่สวยไหม
โอ้โหสวยมากมะเขือเทศ
มัน อันนี้มันเป็นเอ่อ
เออ
ยายมะเขือ
เออมะเขือเทศที่สวยไหมโหตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
เฮ้ยเลือดสีมันสวย
นะนี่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 น่ากินบอ
เออเหมือนพวกแบบสตู
นะ
เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
มันคนละอย่างที่
สีมันสีมันพอมัน
อ่ะเปิดเปิดหม้อค่ะเปิดหม้อนะคะ นี่แหละอ่ะต่อไปเราก็จะใส่ ในนี้เลยเพิ่มความหอมละมุน
โอ้
ชะอม
ชะอม
แน่ โรยเข้าไป
อ่ะ
นี่ชะอมดมแล้วหอมชื่นใจ นี่เลย
จะอมทองหอมชื่นใจ
<laughs> นี่เลยค่ะ ใส่แล้วนะคะ ฝาก่อนนะคะทุกที่รัก อ่ะหอมไหมหอมไหม
หอมค่ะอ๋อ
ไว้กินหมากค่ะ <laughs> ไม่ใช่
กินกับ
กินกับเนี่ยแหละใส่ไปในแกง
อ๋อใส่ลงไปในแกงเลย
ใบชะพู
อ๋อ
คนแก่เขาก็ไว้กินหมากใช่ป่ะแต่เรา
อ๋อใส่ใบชะพูด้วย
ใส่ใบชะพูด้วย
โอ้โหนี่มันสมุนไพรล้วนๆเลยเนี่ย
นะกินแล้วไม่อ้วน
อาหารเพื่อ
ใช่
กินแล้วสวย
สุขภาพ
สุ
เหมือนพี่เจโรเนี่ยนะคะ
ค่ะ นี่สวนพี่เจโลนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเปิดใส่แล้วนะอ่ะใส่ลงไป
นี่นะฮะชะอมชะพูหลังจากใส่มะเขือแล้ว
ใช่หอมหอม
น้ำชูรสที่นำมาจากเอ่อ
นี่เราต้องใช้อัน เออ ใส่กระบวยก่อน
not not east not east น้ำอะไรนะ
เพราะว่ากลัวเค็มนะคะใส่ลงไป อ่าเสร็จแล้วเราก็กระลุกกุ๊กกิ๊ก
ลูกกุ๊กกิ๊ก
อ่า กระลุกกุ๊กกิ๊กนัวมันเข้าไปเห็นไหมความหอมหอมปะ
อืม
น่ะ เห็นไหมอ่ะ
น้ำอะไรนะของฝรั่งเศสนะ
ปลาแอนโชวี
เออชงวี่ชงวี่
ปลา
แองโจ
ชงวี่
แอนโชวี
วี่แองโจวี่
โจวี่
โอเคตักมา นี่กระดูกหมูนี่โปรตีนวิตามินซี ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำเงี้ยวนะเจ้าอ่ะเสร็จแล้ว
น่ากินมากขอบคุณค่ะ
เราไปชิมดู พอดีแล้วนะ น้ำพริกมันหวาน
ทำเมนูต้องเคี่ยว